โชว์รูปนะครับว่ามานั่งอยู่กับผมที่สโมสรตำรวจนี่แหละนะครับ นะ แล้วก็ใช้กำลังเข้าข่มขืนนะครับนะแล้วก็พร้อมทั้งใช้อาวุธปืนข่มขู่นะครับ นะ หลังจากทราบเหตุนะครับนะ ทางเจ้าตัวผู้เสียหายก็ได้มาร้องเรียนนะครับนะเนื่องจาก ไม่เชื่อว่า เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยจะเป็นจริงนะครับนะเพราะฉะนั้น ก็จึงเข้ามาร้องเรียนกับผมนะครับนะเราจึงได้ขอมาต่อศาลออกหมายจับในท้องที่ของบวรมงคลนะครับนะก็ใช้เวลา2 วันนะครับก็จับกุมตัวได้เมื่อวานนะครับเราจับตัวได้ที่ไหนนะ ที่จังหวัดเลยนะครับคืออย่างนี้นะครับนะ ชายดังกล่าวหรือนายวัฒนยูนะครับนะหรือเกตนะครับเนี่ย ผมให้ดูภาพนิดหนึ่งนะครับ ขยายผลที่วังสะพุงนะครับนะก็ผมต้องฝากเรียนนะครับว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับนะในพฤติการที่แอบอ้างชื่อผมแล้วก็ไปข่มขืนบุคคลอื่นนะครับ นะเพราะฉะนั้นโดยใช้อาวุธปืนเข้าข่มขู่แล้วก็มีการถ่ายคลิปวิดีโอไว้แบล็กเมย์นะครับก็โชคดีที่เหยื่อเนี่ยได้เข้ามาร้องทุกข์กับผมผมก็ต้องฝากนะครับว่าถ้ากรณีที่มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นกับใครก็ตามที่ไปแอบอ้างชื่อผมนะครับนะให้เข้ามาติดต่อผมได้เลยนะครับนะก็ต้องชมเชยเหยื่อรายนี้นะครับนะวันนี้ก็ได้ดำเนินคดีลงโทษเห็นแล้วเหมือนที่ผมบอกนะครับว่า มาพบผมได้เหยื่อเนี่ยนะครับรายนี้มาพบผมเมื่อสัก 6-7 เดือนที่แล้วนะครับก็เข้ามาเนื่องจากเขาถูกข่มขู่เช่นเดียวกันนะครับเราก็แก้ไขปัญหาก็ติดตามจับกุมตัวดำเนินคดีผู้ที่ข่มขู่เขานะครับตามพรบกฎหมายนะครับแต่ว่ากลับไปใช้รูปที่นั่งอยู่กับผมเนี่ยนะครับไปแอบอ้าง คือเหมือนที่ผมบอกนะครับว่านะ ใครก็ตามเนี่ยเนื่องจากเราเป็นบุคคลสาธารณะนะครับนะใครมาพบมาหาเนี่ยผมให้พบหมดนะแต่ไม่ได้หมายว่ามาพบผมนะรู้จักผมแล้วจะไปทำสิ่งผิดกฎหมายได้นะแล้วจะไปข่มขืนชาวบ้านได้หรือยิงคนได้นะครับถ้าละเมิดต่อกฎหมายเมื่อไหร่นะก็ต้องลงโทษเมื่อนั้นนะครับรายอื่นเหมือนกันนะครับถ้ามีการกระทำในลักษณะเช่นนี้นะครับนะก็ขอให้มาติดต่อที่ผมโดยตรงนะครับนะที่สโมสรตำรวจนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นก็ในความผิดที่เราขอมาต่อศาลออกหมายจับไปนะครับก็เป็นตั้งแต่เรื่องข่มขืนกระทำชำเราเรื่องพกพาอาวุธปืนนะครับแล้วก็ครอบครองอาวุธปืนและเครื่องมือปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะนะครับ นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ควบคุมตัวอยู่ในท้องที่ของสภ.วังสะพุงจังหวัดเลยนะครับเดี๋ยวปืนก็จะไล่ต่อว่าเป็นปืนใครก็ไล่ย้อนหลังเป็นคดีเจ้าของปืนต่อไปอีกนะครับก็โดนเนหน้าไปหมดนะครับนะ ครับผมนะก็ให้เป็นตัวอย่างนะครับนะก็ถ้ามีอีกก็ให้มาติดต่อที่ผมที่สโมสรตำรวจที่นี่เลยนะครับ นะก็รายละเอียดพฤติการคดีก็เป็นอย่างนี้นะครับนะมีคำถาม